โอเค กินอะไรคะพ่อใหญ่กินอย่างเนาะ
โอ้ มีมังโกสตีน
อ๋อ
มังคุด
มังคุด
มังคุดอร่อยมาก
มาของโปรด
อ่า
ของโปรดเพิ่นกับยาย
อันนี้
ขนมอะไร
ขนม
ขนมเปียกปูน
เปียกปูนเปียกปูน
เออขนมเปียกปูน
กับ coconut
เออ เอาบักพร้าว
I'll try this one.
กินอันนี้
Look at that.
ไปตลาดแล้วเพิ่นเห็นเพิ่นเลยว่าจะกินอันนี้ว่าซั่น
อืม
เพิ่นเคยซื้อของพ่อใหญ่อัน
อร่อย What?
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อยอร่อยนะคะ เตี๋ยวเรือลูกชิ้น อร่อยอร่อยอร่อยไหมดาริ่ง
อร่อยมาก
กินอะไรกินเส้นอะไร
ชิ้น
เส้นเล็ก เอ้ยเส้นใหญ่
Yeah.
พ่อใหญ่กินเส้นใหญ่
Cool.
คีบระวัง โป่งแล้วระวังกระเด็นนะ
เส้นใหญ่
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 เส้นใหญ่ กินในฟู้ดคอร์ท
เนื้อไหม เนื้อ
เป็นเนื้อกินเนื้อ
เนื้อกินเนื้อ
กินในบิ๊กซีฟู้ดคอร์ทนี่แหละนะคะ
แซ่บ
กินง่ายๆ
แซ่บ แซ่บอร่อย
ซุปก็อร่อยอยู่นะ ได้อยู่นะ
อ่ะ
นี้ร้อนนะคะให้มันเย็น ให้มันเย็นสักนิดนึง แซ่บบ่ แซ่บบ่ค่ะ แซ่บไหม แซ่บบ่
It's hot. แซ่บ
อืมอร่อยอยู่
อร่อย
แซ่บอยู่เนาะ ก็จะเป็นร้าน ร้านก๋วยเตี๋ยว อยู่ในห้าง <laughs> บิ๊กซีนี่ล่ะชัยภูมิ พ่อใหญ่ขีบโป่งใส่ตาซะบ่ <laughs> โอเคบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
พ่อใหญ่ญาติกินตำส้ม
อร่อย
ญาติกินตำส้มนะมึงดูล่ะ
อร่อย
โอ้ ที่ตำส้มน้ำกัน
อร่อย I like มะเขือเทศ
ปลาย่าง ข้าวเหนียว
อืม อร่อย
ปลาย่างข้าวเหนียวตำส้มเด้อจ้ามาเด้อจ้า ตำส้มซื้อรถอันนั่นล่ะสิบบาท
เป็นเบอร์เกอร์ด้วย
<laughs> มันอยากกินตำส้ม กินก๋วยจั๊บไปแล้วเด้อนั่นน่ะเพิ่นน่ะ
ครับ
อืมกินหมดแล้วก๋วยจั๊บ
กินหมด
<laughs>
ก๋วยเตี๋ยว
ไม่อยากกินตำส้มเฮา เออเบอร์เกอร์อีกแล้ว
นะ อร่อย
อร่อยไหม
อร่อยมาก
อู้มะเขือเทศวันนี้สวยเนี่ย
น่าเจ๊
อืม double
ก๋วยเตี๋ยวหวาน Double tomato.
double tomato โอเค yummy yummy แต่ลิงคือเอาตำส้มใส่เบอร์เกอร์
<laughs>
เป็นซอส seasoning seasoning ส้มตำกินกับเบอร์เกอร์
Yeah. Yeah, true.
เอาใส่อีหลีตัวเนี่ย <laughs> คนนี้อย่าง มักลอง เป็นไง ได้ไหม <laughs> ได้อีกแบบนึง <laughs> เออได้ไปอีกแบบนึง
เก่งมาก
<laughs>
อ่า you tell people how to eat.
I would eat that one, that pip.
อ่า
And that one, rambutan, easy.
Open
Open easily.
แล้วก็ take the pip.
You can cut or you can just squeeze and then open
อ่า อ่า
like that. Yeah?
Yeah, but mango tree
And the mangosteen, the same. You just,
they have this one ไหมนะ
this one has like a beautiful flower on top where they hang from the tree.
อ่า Yeah.
And you just squeeze in here with your fingers and open it out.
อ่า or use the knife.
Or you can use a knife and, and just cut through and then just take the
อ่า Can you break Can you break have
bottom off. Do you want me to break one?
อ่า have
Okay, I'll do it from here. I think it's easier. Like that.
อ่า
Yeah. There we go.
อ่า
Beautiful.
โอเค ถ่ายสิ trace เนี่ย
Shall I try a piece?
อ่า You can eat เลยอ่า
Or eat from the fruit?
อ่า
Mmm.
เอาแซะ
One.
หวาน
One mark.
หวานมาก เนื้อสวย
Very fresh. And sly mark, huh?
อืม
Look at that.
Yeah. And uh, if you want to know how how many the white strip
I see it in there.
white strip in there,
Mm. You count from the bottom.
you can count. Yeah, you count from that one.
Yeah. Yeah, so this one here, one, two, three, four, five, six.
Yeah, you count from that one.
Mm. Because that's where they actually join into the fruit, right at the bottom.
Yeah. Uh.
So you think, oh, you look for the biggest one.
<laughs>
Ooh, this one. One, two, three, four, five. Only five, it's a big one.
uh, one four.
That one there has six or four. This
Oh, five the same.
or five. Most of them are about five, I think.
Yeah, this one six.
What about the smaller one? Ooh, there's a lot in there.
Uh,
Tiny ones.
mm. I think they lovely fruit.
Oh, they are a beautiful fruit.
อ่าตอนนี้ก็กิโลละอ่าสามกิโลร้อยนะคะ ราคาลงมานิดนึงนะคะ ราคาไม่แพงนะ เมื่อประมาณเดือนเมษายังซื้อโลละห้าสิบบาทอยู่นะคะ อันนี้สามโลร้อยแล้ว เริ่มเริ่มมีเยอะแล้วก็คนเริ่มเอามาขายเยอะมีหลายเจ้าเขาก็เริ่มราคาเริ่มลง เมื่อก่อนมันมีราคาถูกแต่ว่าก็จะไม่ได้ประสิทธิภาพแต่ว่าอันนี้คือล็อตเนี้ยสวยอยู่นะคะสามโลร้อยล็อตสวยอยู่
Mm.
นี่เปลือกอันนี้ไม่กิน
See, see the one.
Mangosteen. We don't eat uh, skin.
You don't eat this and don't eat.
But they they good uh for plant or something.
Uh,
Yeah.
we put them underneath the mango or some of our plants.
Mm.
They're good for um, like a manure,
Yeah. Mm.
good for the plant.
Yeah.
So it doesn't get thrown in the rubbish, it gets under the plant.
Yeah. Yeah. Okay.
Beautiful fruit.
Thank you.
Beautiful fruit. Thank you for watching our channel. Pete and Da. สวัสดีครับ
Bye bye.
Bye bye.